พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการเตรียมแผนพัฒนา CBR 1000 RR โฉมใหม่ ซึ่งขณะนี้นิตยสาร Young Machine from Japan จากประเทศญี่ปุ่น ได้มีการออกแบบภาพ render หรือว่าภาพ CG คอมพิวเตอร์กราฟิก ให้เห็นถึงดีไซน์ที่มีความเปลี่ยนแปลงจาก CBR 1000 RR โฉมเดิมอย่างเห็นได้ชัด นี่คือความก้าวร้าว ความเข้มข้น หรือว่าความดุดันที่เพิ่มมากขึ้น ซึ่ง Honda ได้มีการทำวิจัยข้อมูล และพิสูจน์ให้เห็นชัดเจนแล้วว่า ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ซุปเปอร์สปอร์ต คนส่วนใหญ่ต้องการความแหลมคม ความดุดันที่มากกว่าความโค้งมน หรือว่าความกลมกลืน ดังนั้นนะครับดีไซน์ของ CBR 1000 RR โฉมใหม่ จึงต้องมีความก้าวร้าวและดุดันเพิ่มมากขึ้น ชุดไฟหน้า LED นะครับมีความเปลี่ยนแปลงด้วยจงอยจมูกที่มีเหลี่ยมสันและคมมากขึ้น ช่องแรมแอร์ด้านข้างของไฟหน้าก็ยังคงเป็นจุดเด่นที่ทำให้ชุดไฟหน้ามีความสวยงาม จากภาพ CG จะเห็นว่ามันมี winglet หรือว่ามีปีกด้านข้างของไฟลิ่งหน้า เพิ่มแรงกดนะครับขณะทำความเร็วสูงสุด หรือว่าความเร็วสูงๆช่วยให้ช่วงหน้าของรถนั้นมีความนิ่งสนิทมากยิ่งขึ้น จุดที่แฟนๆ Honda ต้องการเป็นอย่างมากก็คือเรื่องของสวิงอาร์มแขนเดี่ยว หรือว่า Pro Arm ที่ Honda มีการพัฒนาขึ้นมาเป็นค่ายแรกของโลก ตั้งแต่ปี 1987 หรือเมื่อ 31 ปีที่แล้วคำว่า Pro Arm นะครับเป็นคำเฉพาะที่ Honda ตั้งขึ้นมา และภายหลังนะครับทุกคนเรียกกันติดปาก จนกระทั่งดูคาติได้มีการพัฒนา Pro Arm ออกมาในรุ่น 916 เป็นครั้งแรกเมื่อปี 1994 ตามหลัง Honda ถึง 7-8 ปีด้วยกัน จากจุดเริ่มต้นของ Honda VFR 750 หรือว่า RC 30 นั้น นอกจากเครื่องยนต์ V4 สูบ 750 cc และสวิงอาร์มแขนเดี่ยว Pro Arm แล้ว ได้มีการต่อยอดมาถึงรุ่น RVF 750 ในปี 1994 แต่ว่าในขณะนั้นนะครับ Honda ได้มีการพัฒนาเครื่องยนต์ 4 สูบเรียงออกมาเป็นครั้งแรกในตัวของ CBR 900 RR ปี 1992 ปรากฏว่า CBR 900 RR นั้นมีจุดสนใจและมีความโดดเด่นที่เหนือกว่า RVF 750 ยอดขายถล่มทลาย ด้วยอัตราเร่งแรงม้าต่อน้ำหนักที่ดีที่สุดในขณะนั้น และเป็นจุดเริ่มต้นของทุกๆค่ายในปัจจุบันนี้ที่ได้มีการพัฒนาซุปเปอร์สปอร์ตที่มีน้ำหนักเบา แรงม้าสูง ซึ่งส่งผลให้อัตราส่วนแรงม้าต่อน้ำหนักนั้นทำได้อย่างยอดเยี่ยม และนี่ก็คือความเป็นมาของ CBR 900 RR เมื่อปี 1992 นับถึงวันนี้เป็นเวลา 25-26 ปีแล้วกับ CBR 1000 RR รุ่นปัจจุบัน สำหรับโมเดลของ CBR 1000 RR รุ่นปัจจุบันนี้ให้พลังแรงม้าสูงสุด 192 แรงม้าที่ 13,000 รอบต่อนาที Honda ไม่เน้นเรื่องของแรงม้าสูงสุดที่ต้องเหนือกว่าคู่แข่งขัน แต่เน้นเรื่องของการใช้งานในรอบต้นรอบกลางที่ smooth มากกว่า Honda ยอมสูญเสียแรงม้าในช่วงปลาย แต่ว่าช่วงรอบกลางนั้นจะขับขี่ได้อย่างยอดเยี่ยม และเป็นมิตรต่อผู้ขับขี่มากกว่าทุกค่ายจนรู้สึกได้ ในช่วง 10 ปีถึง 20 ปีที่ผ่านมา การแข่งขันในกลุ่มของซุปเปอร์สปอร์ต 1,000 ซีซี จะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทุกๆ 2 ปี และครั้งนี้ก็มีการคาดหมายโดยนิตยสารยังแมชชีนของญี่ปุ่นว่า CBR 1000RR นั้นน่าจะมีการปรับโฉม เพิ่มความก้าวร้าว ดุดัน ติดตั้ง winglet นะครับหรือว่าปีกที่ด้านข้างของ fairing หน้า subframe มีการเจาะรู 2 รู fairing ท้ายก็เปลี่ยนใหม่ มีช่องให้อากาศไหลผ่านได้ รวมถึง swing arm แขนเดียว หรือว่า Pro Arm นั้นจะเป็นจุดขายสำคัญของเจ้า CBR 1000RR รุ่นใหม่ ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่านี่คือภาพ render หรือว่าภาพ CG คอมพิวเตอร์กราฟิก ที่เป็นการคาดหมายของนิตยสารจากญี่ปุ่น เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ